พอได้ข่าวที่ผมว่ารีบ ผู้ชา ทีมงานแล้วก็ไปเจอแล้วก็ ขอบคุณที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็ ให้ตัวแต่ตามนี้ก็ เดี๋ยวพัก กลับบ้านบ้าง กลับไปอยู่ ไม่ใช่แล้วครอบครัวหรือไปใครอยู่ด้วย ในเรื่องสิทธิประโยชน์กำลังพลอื่นๆเนี่ยเดี๋ยว ตามมา ก็ผู้ชา ท่านผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการก็ฝากความแล้วก็ฝากขอบคุณที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง ในการรักษาความปลอดภัย แล้ว ก็โชคดีที่เป็นไม่เยอะก็ขอให้ มีขวัญและกำลังใจที่ดีที่จะ ไม่ได้ทอดทิ้งกัน สู้ไหม
ที่ไหน มีคนเจ็บไหมครับมีใครอยู่ไหมครับมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้
มีคนเจ็บไหมมีคนเจ็บไหมครับ
พูดหลังนี่
ไปบอกไป
ไปพี่ไปเอาไปเข้า มาลุงออกมาก่อนลุงออกมาก่อนครับออกไปข้างนอกกันก่อน ออกไปข้างนอกกันก่อนครับ
นี่มานี่มาอันนี้ไว้ผมเดี๋ยวส่งนะ
พี่เอ๋ยรับนะ
ไป
ให้แพทก็ได้แพทเคลียร์แม่ก่อนแพท
มอไซค์อ่ะ
มอไซค์ไม่ต้องห่วงมอไซค์พี่เอามานี่ก่อนเอาตัวออกไปก่อนพี่ หนึ่งรับหนึ่งรับครับ